ตอนนี้ผมอยู่หน้าศูนย์ AAS Harley Davidson of Bangkok วิภาวดีเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศการรับรถ Harley Davidson ชุดสีพิเศษแห่งปี Fast Johnnie คันแรกของประเทศไทยนะ เดี๋ยวไปแสดงความยินดีกับพี่ๆ แล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างในกันครับผม บรรยากาศการรับครับ ก่อนที่จะเปิดผ้าแสดงความยินดีกับพี่เจี๊ยบหน่อยครับพี่
ขอแสดงความยินดีกับพี่เจี๊ยบครับ สุดยอด รถดี คนหล่อ
ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้ขับรถปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีกับพี่เจี๊ยบด้วยครับ เป็นพี่ชายที่แสนดี แล้วก็วันนี้ได้รับรถ Road Glide Fast Johnnie คันแรกของศูนย์ AAS ครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัย ร่ำรวยทุกการเดินทางครับผม
พี่เจี๊ยบคะคันนี้คันที่เท่าไหร่แล้วคะ จำได้ไหม อ้าวโจบอกให้คันนี้คันที่ 6 ค่ะ ที่พี่เจี๊ยบซื้อกับ AAS ค่ะ
แล้วซื้อกับเซลล์คนไหนครับ
เซลล์โจเนี่ยค่ะ สำหรับใบนี้นะคะก็คือใบ certificate นะคะที่ออกให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรานะคะ แต่อันเนี้ยก็จะเป็น special นิดนึงนะคะ จะเป็นรุ่นนะคะ
นี่ Fast Johnnie
Road Glide ST นะคะ Fast Johnnie นะคะ
คันแรกของศูนย์
ก็
AAS
ใช่ค่ะ
ในไทยด้วย
เราก็ให้เกียรติพี่เจี๊ยบเพราะว่าพี่เจี๊ยบให้เกียรติ AAS นะคะในการอุดหนุน AAS คันที่ 6 แล้ว ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ ที่ให้ความเอ็นดู AAS ของเราแล้วก็เอ็นดูโจด้วย แล้วก็ที่สำคัญขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะพี่เจี๊ยบ